สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผลงานเมื่อคืนนี้พี่น้องก็คงสิทราบกันดีแล้วพี่น้องเนาะ ทีมงานพ่อใจดีเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กาทำได้แค่เวกวิ่งเข่าพี่น้องลูดเม็ดเดียวโตเดียว นะครับ ของปูนะครับเนาะ สุดยอดอยู่ดอกพี่น้องนะครับจังใดก็ยังมีมาเห็นพี่น้องนะครับเนาะ นะครับแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องเลขการปรับเปลี่ยนสูตรปรับเปลี่ยนตำราพี่น้อง ปู่มงคล ปรับเปลี่ยนตำราเบิดทุกสำนักพี่น้องนะครับเนาะ ให้ชุดเต็มพี่น้องจัดมาชุดเต็ม นะครับ จัดชุดเต็ม8คู่เลยพี่น้องนะครับ8คู่เลย เลขวิ่ง2ตัว เลขหลุด2ตัวพี่น้องแล้วแต่พี่แต่น้องสิตัดสินใจมักชุดใด นะครับถ้าต้องการ เม็ดเดียวนะครับมาที่ ID ไลน์พ่อใจดีส่วนตัวพี่น้องนะครับเนาะฟันธงส่วนตัวนะครับ อ่ะพี่น้องมาใส่วันที่3เด้อพี่น้องเด้อ วันที่3วันที่3พี่น้อง วันที่3นะครับวันที่3เด้อกันยา เดือนกันยานะครับ25พี่น้อง2568เด้อ เดือนกันยา2568ลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อ พี่น้องสำหรับปูกำลังฮอตกำลังฮิตกันหลายพี่น้องลาวพัฒนา เพราะเป็นสายแข็งพี่น้องลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่มงคล ชุดเต็มได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาชุดเต็ม ชุด2ตัวเต็มเลย ชุดเต็ม นะครับ ชุดเต็มเลยพี่น้องนะครับชุดเต็ม นะครับชุดเต็ม ปู่มงคลนะครับ ปู่มงคล นะครับชุดเต็มเลยพี่น้องเด้อชุดเต็มนะครับปู่มงคลนะครับ ชุดเต็มปู่มงคลนะครับมาเบิ่งเพิ่นวิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บนล่าง วิ่ง2ตัวได้พี่น้องได้ไม่ตัวเดียวแล้วนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง ปูวิ่งบนล่าง0กับ1ปูวิ่งบนล่าง0กับ1พี่น้องนะครับ เอาละทีนี้พี่น้องอยู่กับพี่กับน้องสิเป็นคนตัดสินใจ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องจะเป็นคนตัดสินใจเด้อ ชอบ ไม่ชอบพี่น้อง นะครับอยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกัน พ่อใจดีก็เป็นผู้นำเสนอนะครับ ถ้าอยากได้ชอบส่วนตัวพ่อใจดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดี เอา ID ไลน์ให้นะครับ เข้าทักส่วนตัว นะครับฟันตัวเดียวเน้นๆ จับคู่เน้นๆนะครับ ให้พี่น้องได้พิจารณากันเลยนะครับ เข้าหรือหลุด นะครับ แต่พี่น้องก็จะได้รู้นะครับ แนวทาง7สำนัก7อาจารย์นะครับทั้งเข่าและเข่าพี่น้อง จับคู่แตกบ่แตกนะครับ จังไรก็มีให้เห็นนะตัววิ่งอ่ะพี่น้องนะครับ7สำนัก7อาจารย์ยังไงมันก็เข้านะครับ พี่น้อง นี่พี่น้อง สุดยอดนะครับปู่มงคลกำลังฮอตกำลังฮิต กำลังพิจารณาจาก FC คือกัน นะครับติดตาม นะครับขาประจำนะครับ FC ตลอดกาล นะครับ ทักมานะครับ จัดให้นะครับให้พี่น้องพิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านมีแค่นี้พี่น้องนะครับ มีเท่านี้เด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับพี่น้องเด้อ พี่น้องพิจารณาเอานี่คือแนวทางของปู่มงคล มักปู่มงคลกะจัดพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งชุด2ตัวของปู่มงคลพี่น้องนะครับ ชุด2ตัวนะครับ ของเพิ่นมีอย่างแน่ นะครับ0 1 0 2 0 3 0 9พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่ มงคล นะครับพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สอง ชุดที่สองของปู่มงคล นะครับ1 6 1อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อพ่อใจดีก็แค่นำเสนอ17พี่น้อง1 8พี่น้อง19พ่อใจดีนำเสนอแล้วอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาครับผม อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อนะครับพ่อใจดี จัดให้แล้วนะครับตามคำขอ ครับของปู่มงคล นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเพื่อนบ่ มันกี่ไร่เด้อพี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาด ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ขอให้โชคให้มานขอให้ร่ำให้รวย นะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องเพิ่นอุตส่าห์เอาแนวทางให้เฮาก็ต้องให้เพิ่นพี่น้องนะครับ น้ำใจพี่น้องน้ำใจน้ำใจทั้งช่องพ่อใจดีบ่ขี้ไล่นะพี่น้อง บ่ขี้ไล่เลยนะครับดีมาตลอดขอขอบบุญขอบคุณที่อยู่กับพ่อใจดีมานะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้พี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกประการพี่น้องนึกสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้พี่น้องเด้อ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่มงคลกำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ